สวัสดีครับ ทีปกร ฟาร์มตำรวจบ้าน ขอรายงานตัวครับ ครับ มื้อนี้ก็เป็นอีกมื้อหนึ่งเนาะพี่น้องเนาะ ที่ตำรวจบ้านก็สิมีเรื่องมาเล่าสู่พี่สู่น้องฟังคือเก่าล่ะพี่น้อง ครับ เมื่อวานนี่ก็ขอโทษหลายๆเด้อพี่น้องเด้อ เมื่อวานนี่บ่ได้อัปเดตเรื่องงัวให้พี่น้องฟังล่ะพี่น้อง เพราะว่าเมื่อวานนี่เป็นงานทอดกฐินบ้านตำรวจบ้านล่ะพี่น้อง ก็เลยบ่ได้มาถ่ายงัวให้พี่น้องเบิ่ง บ่ได้มาอัปเดตเรื่องราวต่างๆให้พี่น้องเบิ่งเด้อพี่น้องเด้อ ขอโทษหลายๆ ก็ได้ลงคลิปพิเศษเมื่อวานนี่ก็เป็นการแห่กฐินนะพี่น้อง แห่กฐินอ้อมบ้าน แล้วก็มีเวลา มื้อนี้มีเวลาเด้อพี่น้องเด้อ ก็เลยมาเล่าเรื่องราวประสบการณ์ให้พี่ให้น้องฟังคือเก่าล่ะพี่น้อง มื้อนี้เฮาก็สิมาเว้ากันเรื่องความหวังเนาะพี่น้องเนาะ ความหวังกับการพัฒนางัวของเฮานี่ล่ะ ในอนาคตนี่ล่ะพี่น้อง ว่าเฮามีความหวังแนวใด ซึ่งตำรวจบ้านนี่ก็มีความหวังหลายอย่างล่ะพี่น้อง ความหวังอย่างแรกก็คือ ตำรวจบ้านนี่ก็สิพัฒนาสายพันธุ์งัวล่ะพี่น้อง นี่ครับ งัวของตำรวจบ้าน ซึ่งเป็นงัวบราห์มันไทยใหญ่เนาะพี่น้องเนาะ เป็นงัวบราห์มันไทยใหญ่ ตำรวจบ้านก็ได้พัฒนาเอาพ่อดีๆมาใส่ล่ะพี่น้อง ก็คือเอาสายของ KF31 มาใส่เด้อพี่น้องเด้อ รอบแรกๆ ตั้งแต่คลิปแรกๆ พุ้นกะ ตำรวจบ้านกะได้เอา KF68 ล่ะพี่น้อง ซึ่งเป็นสายของ KF เนาะพี่น้องเนาะ มาใส่ กะออกมากะดีพี่น้อง ได้ผลเกินคาดอยู่ แต่ว่ากะเป็นตาเสียดายอยู่ที่มันบ่มีตัวแม่ล่ะพี่น้อง ซึ่งมันออกมากะมีตั้งแต่ลูกผู้เนาะพี่น้องเนาะ ของ KF68 ก็เลยเปลี่ยนเป็น KF31 พี่น้องมาผสมไว้ นี่พี่น้อง สี่ตัว แม่พันธุ์ของไอ้ตำรวจบ้านนี่ ซึ่งเป็นสายไทยใหญ่บราห์มันนะพี่น้อง ซึ่งมันก็เป็นงัวขาวเนาะพี่น้องเนาะ งัวขาว เขาเอิ้นก็อีกชื่อหนึ่งก็คืองัวเทาโบดนะพี่น้อง ที่ตำรวจบ้านได้พัฒนา ต่อไปนะพี่น้องว่าตำรวจบ้านเนี่ยที่พัฒนา ให้มันได้ดีขึ้นกว่าเก่าล่ะพี่น้อง อันนี้ก็เป็นลูกสาวของ แม่เขาเหย้าด้วยนะพี่น้องนี่แม่มันพี่น้องนี่มันเป็นบามันไทยใหญ่นี่ก็ลูกสาวใหญ่มันนะพี่น้อง ซึ่งมันก็ให้ลูกแล้วพี่น้องนี่ลูกสาวใหญ่ของ แม่เท่าโบดเขาเหย้านี่พี่น้องนี่ เป็น KF31 เด้อนี่ ได้2 เดือนพอดีพี่น้องนี่ได้2 เดือน ก็พัฒนาไปเรื่อยๆแหละพี่น้อง อันนี้ก็เป็น ลูกสาวของ แม่เท่าโบดเขาสั่นนะพี่น้องนี่นั่นแม่มันพี่น้อง ที่หน้าดำๆเด้อพี่น้องเด้อเขาสั่นๆซึ่งเป็นแม่ตัวนี้พี่น้องนี่ แม่ตัวเขาสั่นนี่พี่น้องแม่ตัวหัวโล้นนี่ละ ซึ่งมันก็เป็นลูกสาวของเจ้าโรเบิร์ต YZ 215นะพี่น้องนี่ก็ซึ่งเป็นบามันเลียดสูง จะสูงเติบแล้วพี่น้อง ตอนนี้ก็สถานะ เธอก็ ตั้งท้องเด้อเนี่ยพี่น้องนี่ ตั้งท้องแล้วพี่น้องนี่ครับพี่น้อง นมกำลังใหญ่พี่น้องนี่นมกำลังตั้งเต้า ก็ซึ่งได้7 เดือนแล้วพี่น้อง7 เดือนกว่าแล้ว ก็สิออกหลังปีใหม่เด้อพี่น้องเด้อนี่งวดตัวนี้ ลูกทับไว้ในท้องก็คือ KF31 พี่น้องนี่ตำรวจบ้านได้พัฒนาเอา KF31 มาใส่พี่น้อง เพราะว่า KF31 มันเป็นงัวที่ว่ากล้ามเนื้อหลายเลยพี่น้อง แล้วก็ให้โครงสร้างใหญ่ยาว กล้ามเนื้อหลายก็เลยเอามาปรับ ใส่กับแม่พันธุ์ ซึ่งเป็นสายของเจ้าโรเบิร์ตเด้อพี่น้องเด้ออันนี้ก็ เริ่มแล้วละพี่น้อง เริ่มซีมีน้ำนมแล้วพี่น้องนี่ ครับสำหรับแม่นี่ก็ได้คลอดแล้วพี่น้องได้คลอดมา2 เดือนแล้วละลูกได้ลูกน้อยแล้ว เพราะว่าเป็นของผลงานของ KF31 เด้อพี่น้องเด้อนี่แม่นี่ตัวน้อยๆนี่พี่น้องนี่ ได้2 เดือนแล้วครับ ซึ่งเป็น หลานของอีเขาเหย้าเนี่ยพี่น้อง นี่ครับแม่พันธุ์ของตำรวจบ้าน แบบ ซึ่งเป็น งัวเท่าโบดเด้อพี่น้องเด้อ ตำรวจบ้านนี่ก็สิเน้นงัวเท่าโบดเพราะว่างัวเท่าโบดนี่ ราคามันบ่แพงพี่น้อง ตัวซ้ำกันนี่ถ้าเป็นงัวแดงเนี่ย ก็ประมาณพุ่นละครับพี่น้องนี่พอต่ำก็35,000สมัยนี้เด้อพี่น้องเด้อในปัจจุบันนี่นี่แต่ว่าสมัยก่อนๆที่ผมซื้อมาเนี่ยมันแพงพี่น้องนี่แพง ผมซื้อมาก็คมละ80,000คมละ70,000แต่สมัยนี้ก็ที่ประมาณ30,000กว่าบาท มันก็ถืกลงพี่น้องถืกลงว่ามันถืกหลาย ช่วงนี้ซึ่งเป็นงัวลง ผู้ใดมือใหม่ๆก็อยากเลี้ยงงัวก็ให้ซื้อช่วงนี้แหละพี่น้องช่วงที่มันกำลังลงนี่พี่น้องอีกจักหน่อยมันขึ้นนี่ก็เขาก็สิได้ใส่ต้นทุนหลายเด้อพี่น้องเด้อ ช่วงนี้มันลงเขาก็ผู้ใดมีเงินก็ซื้อไว้พี่น้องซื้อเก็บไว้ ตำรวจบ้านมีเงินก็สิซื้อเก็บไว้อีกอยู่จาก2-3ตัวอยู่พี่น้อง เพื่อว่าในอนาคตปีหน้าปีฮื้อต่อไปนะพี่น้องมัน ขยับขึ้นเนาะพี่น้องเนาะมันขยับขึ้นเฮาก็สิได้ มีเงินมีทองแหละพี่น้อง อันนี้เฮาก็ซื้อมาพัฒนาเอาพี่น้องเฮาซื้อมาพัฒนาเอา เพราะว่างัวไทยโบดเท่าโบดนี่มันราคามันบ่แพงปานใด มันก็ให้ลูกมาสีแดงเด้อพี่น้องนี่ลูกมัน แดงเบิดสุโตเด้อพี่น้องเด้อ ซึ่งแนะนำให้มือใหม่ๆ ผู้ที่สิเลี้ยงงัวในอนาคต ผู้ที่อยากเลี้ยงงัวคือตำรวจบ้านนี่แหละพี่น้องลูกๆหลานๆน้องๆนุ่งๆพี่ป้าน้าอา สุผู้สุคนล่ะพี่น้องท่านจะคิดว่าสิเลี้ยงงัวก็ แนะนำให้ ซื้องัวที่ว่าแม่พันธุ์ ราคาที่ว่าบ่แพงนะพี่น้องเฮาก็มาพัฒนาเอาพี่น้องพัฒนาเอาเฮาก็เอาพอเลียดลอยมาใส่เด้อพี่น้องเด้อคือตำรวจบ้านนี่ก็ นี่ตำรวจบ้านก็เอาพอเลียดลอยใส่ลอย ใส่ไว้พี่น้องคือ KF31 พี่น้อง นี่ตัวน้อยๆนี่ก็ นี่ครับผลงานของมัน ออกมาแล้วเด้อพี่น้องเด้อนี่แดงดีดีพี่น้อง ซึ่งเป็น งัวบ่มีแป้วล่ะพี่น้องแดง แดงบ่มีแป้วเด้อพี่น้องเด้อ ซึ่งมันก็เป็นหลานตัวนี้พี่น้องนี่หลานตัวเขายาวนี่ เบิ่งครับนี่ ก็ให้ลูกมางามเด้อพี่น้องเด้อ ส่วนตัวเท่าโบสเขาสันหน้าดำนี่ก็เดี๋ยวนี้มันท้องแล้วนะพี่น้องท้องได้8 เดือนแล้วเด้อพี่น้องนี่8 เดือนแล้วนี่พี่น้อง อีกประมาณ เดือนพฤศจิกาเนี่ยพี่น้องเดือนหน้านี่แหละมันจะออก ประมาณวันที่20กว่าๆเนี่ยพี่น้องมันก็ออกแล้วพี่น้องนี่ เบิ่งเด้อพี่น้องเด้อถ้าเบิ่งผลงานเด้อ ว่ามันที่ออกมาเป็นตัวผู้กับตัวแม่ล่ะพี่น้องก็พัฒนาไปพี่น้องเฮาพัฒนาไปเรื่อยๆเฮาบ่ต้องไปซีเรียสกับราคางัวเด้อพี่น้องเด้อ มันที่ขึ้นมันที่ลงมันที่ จังได้ก็ตามมันเฮาก็เลี้ยงไปเรื่อยๆล่ะพี่น้องเฮาบ่จำเป็นเฮาก็บ่ต้องขาย ในช่วงที่มันลงเด้อค่ะเด้อพี่น้องเด้อ เวลามันลงราคาแล้วเฮาก็บ่ต้องขายเฮามีเงินเฮาก็ซื้อเก็บไว้พี่น้อง ช่วงมันขึ้นเฮาก็ขายพี่น้อง ช่วงมันขึ้นเฮาก็ขายถ้าเฮาบ่จำเป็นอีหลีช่วงนี้เฮาก็บ่ต้องขาย ครับ มื้อนี้ก็ เป็นอีกมื้อนึงเนาะพี่น้องเนาะตำรวจบ้านก็ได้ไปเกี่ยวหญ้ามาพี่น้องนี่เกี่ยวหญ้ามาไว้ให้งัวแล้วก็ได้มีโอกาสมาถ่ายคลิปให้พี่น้องเบิ่ง มาอัปเดตมาเล่าเรื่องเล่าความหวัง ว่าเฮาสิพัฒนางัวของเฮาเนี่ยไปแนวทางใด ตำรวจบ้านเนี่ยก็อยากพัฒนาให้มันฮอดเรียบร้อยพุ่นล่ะพี่น้องแต่ว่ามันสิฮอดส่ำใดก็ให้มันฮอดส่ำนั้นเนาะพี่น้องเนาะเฮาก็บ่ต้องคาดหวังอีหยังมากมายเฮาก็เฮ็ดไปเรื่อยๆพี่น้องเฮ็ดไปเรื่อยๆ เฮ็ดไปจนว่า เฮาสิพอใจพุ่นล่ะพี่น้องเฮาพอใจส่ำใดเฮาก็เอาส่ำนั้นเด้อพี่น้องเด้อ เฮาบ่ต้องไปซีเรียส กับเรื่องราคางัว มันสิถูกสิแพง อันนั้นก็บ่แม่นผล ที่เฮาสิไปติดตามมันหรอกพี่น้องเฮาก็คอยเบิ่งคอยแย่งกันไปพี่น้องคอกใดฟาร์มใดประสบปัญหาเรื่องแนวใดอยากโทรมาถามปรึกษาตำรวจบ้านก็โทรมาเด้อพี่น้องเด้อตำรวจบ้านก็ให้คำแนะนำได้อยู่ แม่นว่ามันบ่หลายปานใดตำรวจบ้านก็มีความรู้ส่ำใดตำรวจบ้านก็สิเอาความรู้นั่นถ่ายทอดให้พี่น้องผู้ที่เลี้ยงงัวใหม่ๆเด้อพี่น้องเด้อ อยาก สิปรึกษาหารือเฮ็ดจังใดเฮาสิเฮ็ดคอกแนวใดเฮาสิเฮ็ดฟาร์มเฮาแนวใด เฮาสิเฮ็ดแบบใดงัวเฮาก็สิมีหญ้ากิน เฮาสิเฮ็ดแนวใดงัวเฮาจังค่อย สิมีอาหารการกินตลอดปี บ่ให้มันขาดตกบกพร่องพี่น้องอันนี้ก็โทรมาถามได้เด้อพี่น้องเด้อโทรมาตำรวจบ้านก็มีความรู้เท่าใดตำรวจบ้านก็สิให้ความรู้ไปแนะนำไปสำหรับมือใหม่ๆเด้อพี่น้องเด้อ สำหรับน้องๆลูกๆหลานๆผู้ที่อยากเลี้ยงงัวคือตำรวจบ้านนี่แหละพี่น้อง ครับผู้ใดเข้ามาแล้วก็ฝากกดไลค์กดแชร์ในเด้อพี่น้องเด้อตำรวจบ้านก็เว้าสุคลิปสุคลิปแหละพี่น้องตำรวจบ้านบ่มี Facebook เด้อพี่น้อง ตำรวจบ้าน ขอร้องให้พี่น้องซอยกันแชร์ซอยกันติดตามซอยกันกด Subscribe แหละพี่น้องให้ตำรวจบ้านมีกำลังใจ เฮ็ดคลิปให้พี่น้องเบิ่ง เราเลียงเล่าต่างๆที่ประสบพบเห็นมาตั้งแต่ เดือน 2 เดือนที่แล้วหรือว่าปี2 ปีที่แล้วที่ผ่านมาที่ตำรวจบ้าน ไปเลี้ยงงัวมาเนี่ยว่าตำรวจบ้านเนี่ยมีรายได้ส่ำใด กะอยากฮู้ก็ให้โทรมาถามเด้อพี่น้องเด้อคอมเมนต์มาถามก็ได้ใต้คลิปให้ความเห็นมาตำรวจบ้านมีความรู้ส่ำใดตำรวจบ้านก็สิถ่ายทอดให้พี่น้อง ฟังให้พี่น้องเบิ่งเด้อพี่น้องเด้อ ครับมื้อนี้ก็เป็นหัวข้อเรื่องการ คือความฝันล่ะพี่น้องความฝันในอนาคตว่าเฮาอยากฝันว่าจังใด เฮาสิตั้งใจเฮ็ดแบบใดเฮาสิพัฒนางัวเฮาไปแนวทางทิศใดอันนี้ก็ฝันไว้ว่าก็อยากสิได้ นี่ล่ะพี่น้องฟาร์ม งัวล่ะพี่น้องจากคอกงัวเนี่ยให้มันกลายเป็นฟาร์มงัวล่ะพี่น้องอันนี้คือความฝันเด้อพี่น้องเด้อ แล้วก็อีกความฝันหนึ่งก็คืองัวเฮาเนี่ยพี่น้อง เฮาสิพัฒนาให้มันเป็นเลือดสูงๆขึ้นนะพี่น้อง ก็คือให้มันเป็นบราห์มันหลายที่สุดเลยพี่น้อง เฮามาพัฒนาจากงัวไทยใหญ่นี่พี่น้อง งัวไทยใหญ่เฮาก็สิมีความฝันว่า เฮาก็อยากฝันให้มันไปฮอดเลือดร้อยพุ่นล่ะพี่น้องเฮาก็เฮ็ดไปเรื่อยๆเฮาบ่กดดันเจ้าของเด้อพี่น้องเด้อ เฮาเฮ็ดได้ส่ำใดเฮาก็เอาส่ำนั้นแล้วก็อีกความฝันหนึ่งก็คือเฮาอยากได้ลูก ที่ออกมาแหละพี่น้องนี่ ที่มันออกมาเนี่ยเฮาก็ทับไว้เบิดสุโตแล้วพี่น้องเฮาก็อยากได้ลูกมันออกมาว่า อยากได้ลูกตัวแม่ล่ะพี่น้อง เพื่อว่าสิได้เอาไปแต่เฮ็ดนอแท่นแนวมันเด้อพี่น้องเด้อเอาไว้แต่เสืบนอแท่นแนว หลังจากที่แม่มันเฒ่าพี่น้องหลายปีไป ปลดเกษียณแล้ว อันนี้เฮาก็สิได้เอาลูกของมันเนี่ย จงไว้เฮ็ดแม่พันธุ์แม่บล็อกต่อไปล่ะพี่น้องก็คือ ฝันว่าอยากได้ลูกมันเป็นตัวแม่เด้อพี่น้องเด้อ แต่ว่าถ้ามันเป็นตัวผู้ก็บ่เป็นหยังแล้วแต่อันนี้เฮาก็ฝันไว้เนาะพี่น้องเนาะเฮามีความฝันเฮาก็ฝันไว้พี่น้อง ครับมื้อนี้ก็ สมควรแก่เวลาเด้อพี่น้องเด้อ สมควรแก่เวลา ตำรวจบ้านก็ขอบคุณ ผู้ที่ติดตามตำรวจบ้านอยู่เด้อพี่น้องเด้อตอนนี้ก็แล่นแล่นดีๆพี่น้องก็หลายร้อยคนแล้วพี่น้อง ใกล้ที่ฮอด400คนแล้วพี่น้อง300กว่าคนแล้ว อันนี้ก็ขอบคุณ FC เด้อผู้ติดตามตำรวจบ้าน ก็ขอขอบคุณสำหรับผู้ที่เข้ามาชม คลิปจนจบแล้วพี่น้อง คลิปใดที่มันมีโฆษณาก็อย่าข้ามง่ายเลยเด้อพี่น้องเด้อกะเบิ่ง เบิ่งให้มันจบเลยพี่น้อง คลิปของตำรวจบ้านเนี่ยมันสิมีดีอยู่ท้ายๆเด้อพี่น้อง อันใดที่มันดีๆก็ตำรวจบ้านก็สิเอาไว้ท้ายๆเด้อพี่น้องเด้อก็ให้เบิ่งคลิปผมเนี่ยให้มันจบ สุคลิปสุคลิปแหละพี่น้องเฮาก็มา แลกเปลี่ยนความ รู้ความคิดเห็นกันว่าเฮาสิเฮ็ด แนวใดเฮาสิพัฒนาคอกของเฮาเนี่ยแนวใด เฮาสิพัฒนาฟาร์มของเฮาเนี่ยแนวใดพี่น้องแล้วเฮาก็สิมาพัฒนางัวของเฮาเนี่ยแนวใดเฮาก็มาแลกเปลี่ยนความรู้ความคิดเห็นกันเด้อพี่น้องเด้อ ครับสำหรับผู้ที่เข้ามา ใหม่ๆ ก็ขอบคุณหลายๆเด้อสำหรับผู้ติดตามใหม่ๆล่ะพี่น้อง ซึ่งก็มีมาเรื่อยๆล่ะพี่น้อง อันนี้ตำรวจบ้านเนี่ยก็บ่ได้คาดหวังอิหยังดอกพี่น้อง ไล่ได้ไล่ดีอิหยังตำรวจบ้านก็บ่ได้คาดหวัง เพราะว่าตำรวจบ้านมักในอาชีพแบบนี้พี่น้อง สำหรับเมื่อวานนี่ก็เป็นตลาดนัดวันอาทิตย์เนาะพี่น้องเนาะตำรวจบ้านก็บ่ได้ไปทายให้พี่น้องเบิ่งละพี่น้อง เพราะว่ามันติดงานพอดี เป็นงานบุญกฐินของบ้านตำรวจบ้านเอง ก็ได้ซอยงานเขาเจ้าเบิดมื้อละพี่น้องบ่มีเวลาไปถ่ายคลิป อาทิตย์หน้าตำรวจบ้านที่ไป ถ่ายหามาให้พี่ให้น้องเบิ่งคือเก่าเด้อพี่น้องเด้อก็สิไปสำรวจราคา งัวราคาควายให้พี่น้องเบิ่งคือเก่าล่ะสำหรับคลิปนี้ก็ ขอตัวไปก่อนเด้อพี่น้องเด้อ สวัสดีครับ